แพรวาและฝน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
5 แยกรถติด top 5 ของกรุงเทพ
แยกอโศกหัวจวยสำรวยตายแล้ว
บ้าบ้า
<laughs> อีกหนึ่งนักขับที่ยอมใครไม่ค่อยเป็น
พี่จะได้เห็นตัวจริงพวกหนูเวลาขับรถเขียวมา10 วิแล้วยังไม่ขยับเลยงงมากพี่
เธอรถมันบังอ่ะ
โอ้โหรถตู้ใครเนี่ยออกไป
ได้สิ
เอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะ จอดเลยไหมล่ะ
เดี๋ยวพี่จอดแล้วหนูขอไปทำเวลาก่อนดูกรถติด
ทำการบ้านมาแล้วชิดขวาสุดมันบังคับไปเพชรบุรีแล้ว
ไม่ใช่ไปพระราม
อ๋อ
ไม่ใช่
เก้า
พระรามเก้า
เพชรบุรีไม่ใช่เพชรบุรี
เราโทรถามคนได้ใช่ปะว่าป้ายอยู่ตรงไหน
แล้วคนที่ควรโทรถามก็คือนั่งกินโตเกียว ส่วนคนขับรถก็คือโทรถามกูงงมาก
ถ้าเลี้ยวขวาไปเยาวราช
ฮะ
ไม่กลับรถเยาวราชแม่
คือวันนี้สนันทจัดหนูหล่อนควรนั่งกินขนมไปเรื่อยๆลูก
ก่อนจะไฟแดงเราต้องทำเวลามันแดงแล้ว
ตรงไปได้ใช่ไหมตรงไปได้เนาะ
ไม่รู้ตรงแล้วตำรวจไม่เรียกด้วยอ่ะ
ไม่รู้ตรงแล้วเหมือนกัน
เจอแล้วป้ายราชเทวีสีน้ำเงิน
เร็วแม่ เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
ป้ายที่สองพี่ไม่ได้ลุ้นเท่าผ่านตำรวจเมื่อกี้นะ
โอ้ my god นี่ชีวิตจริงปะเนี่ย
ซ้าย
โหดจริง
ถ่ายชาตินี้เสร็จชาติหน้า
ลูกวิเผือกโตแล้วมาเป็นพิธีกรอีกคนนึงแล้วถึงได้ถ่ายจบได้
จริง
โหมันนานขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย